Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, our Radiate Seminar is coming up soon.
ก็งานสัมมนากระจ่างของเรากำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้ว
And it'll be held in Bangkok on the fourth of May.
แล้วครั้งนี้เราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม
Now, many of you have been following our teaching ministry for many years.
ก็มีหลายๆคนนะครับ ที่ได้ติดตามพันธกิจด้านการสอนของเรามานานหลายปีแล้ว
And, uh, maybe we have never met face to face.
เราเองก็ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลย
So I believe this seminar will be a wonderful opportunity to see each other.
ผมก็หวังว่าการจัดงานสัมมนาขึ้นมาในครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มีความมีการรู้จักกัน
And, but the main goal is to just soak ourselves in the presence and the Word of God.
แต่เป้าหมายหลักๆเลยก็คือเราอยากจะใช้เวลาในช่วงนั้นเนี่ยในการที่จะแช่ตัวเราความคิดจิตใจของเราไว้ในการทรงสถิตของ พระเจ้า
So that by faith, our heart will see what Jesus has done for us.
เพราะว่าด้วยความเชื่อตาที่อยู่ในหัวใจของเราเราจะได้เห็นในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา
And I believe our heart will come alive with faith.
และผมเชื่อว่าหัวใจของเราเนี่ยมันจะมีแบบว่าชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ด้วยความเชื่อตรง นั้น
And will connect our faith to the gospel truths.
และเราจะสามารถเชื่อมต่อความเชื่อของเราเข้ากับความจริงของข่าวประเสริฐ ได้
And we will see manifestations of these truths in our lives with our own eyes.
แล้วเราก็จะได้เห็นความจริงในเรื่องของการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูหรือทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำให้กับเรานั้นปรากฏออกมาด้วยสายตาของเราเลย
So in this seminar, we want to equip you, we want to prepare you
ในงานสัมมนาครั้งนี้เราเองอยากที่จะมีการตระเตรียมคุณให้พร้อม
so that you can walk in all that Jesus died to give you.
เพื่อที่คุณเองจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยผลประโยชน์ทั้งสิ้นที่พระเยซูคริสต์เนี่ยต้องยอมสิ้นพระชนม์ของพระองค์เพื่อจะให้ผลประโยชน์เหล่านี้กับ คุณ
But we will leave the registration link under this video.
แต่ว่าภายใต้วิดีโอนี้เราก็จะมีลิงก์นะครับที่คุณสามารถจะเข้าไปลงทะเบียนหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
Invite your friends, invite your loved one, loved ones.
ยังไง อย่าลืมที่จะชวนเพื่อนชวนคนที่คุณรู้จักคนที่คุณรักมาด้วย
We hope to see you there.
เพราะว่าเราหวังว่าจะมีโอกาสเจอทุกคนที่นั่นนะครับ
If you're ready, we will go to our scripture for today.
ถ้ายังไงพร้อมแล้วเราอยากจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันเลย
And we will look at Luke chapter five, verse five.
เราจะมาดูด้วยกันในลูกาบทที่ห้าข้อที่ห้า
Now, uh, let me read and I'll give you the background here.
เดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้คุณฟังนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะเล่าเบื้องหลังของตรงนี้ให้ฟังอีกนิดหนึ่ง
But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net.
ซีโมนทูลตอบว่าพระอาจารย์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายทอดอวนคืนยังรุ่งไม่ได้อะไรเลยแต่ข้าพระองค์จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์
Now, most of the disciples that Jesus chose,
เหล่าสาวกโดยส่วนมากแล้วที่พระเยซูเลือกเข้ามา
most of them were, uh, professional fishermen.
โดยส่วนมากแล้วเขาจะเป็นชาวประมงมืออาชีพ
Now, they were not just, you know, part-time, you know, hobby fishermen.
เขาไม่ได้เป็นเหมือนคนที่ออกไปชอบหาปลาหรือว่าไปตกปลาเป็นงานอดิเรกทำเวลาที่ว่างนะครับ
No, this was their profession. This was their livelihood.
แต่ว่าตรงนี้ถือว่ามันเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเขามันเป็นอาชีพของเขาเลย
And Simon Peter was one of them.
แล้วก็ซีโมนเปโตรเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน นั้น
You know, he was an experienced fisherman.
เขาก็ถือว่าเป็นชาวประมงที่มีความเชี่ยวชาญคนหนึ่ง
And when we when we talk about fishermen, we know this, that they know where to catch fish, they know what time to catch fish, and all those things.
เมื่อเราใช้คำว่าชาวประมงเนี่ยเขาก็มักจะรู้ว่าอ๋อช่วงเวลาไหนที่เขาสามารถจะออกไปแล้วก็ได้ปลาหรือว่าเป็นฤดูกาลไหนวันไหนยังไงนะ ครับ
And we know, uh, uh, even today, we know that most fishermen go out to catch fish in the night.
แล้วก็โดยส่วนมากเราก็จะเห็นว่าชาวประมงเนี่ยบางครั้งเขาก็จะออกออกไปหาปลาตอนกลางคืน
Right? When you go to the sea, you, you, you will hear about this.
ก็เวลาที่คุณไปเที่ยวทะเลคุณอาจจะได้ยินหรือว่าเห็นอะไรแบบนี้ ก็ได้
That most of them go the whole night and then come back with a catch in the morning.
ก็บางคนนะครับก็จะต้องออกไปหาปลาในช่วงของกลางคืนแล้วก็จะกลับมาขึ้นฝั่งอีกทีหนึ่งตอน เช้า
And that's what Simon and his friends did. And just like any other time.
และนี่ก็คือซีโมนเปโตรเขาก็ได้ทำร่วมกับเพื่อนๆของเขาซึ่งก็จะทำกันแบบนี้อยู่บ่อย ๆ
But on this particular day, they toiled all night and could not catch any fish.
แต่ว่าในวันนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าเขาออกไปหาปลากันทั้งคืนเลยนะแต่ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว
And they were washing their nets as Jesus showed up and spoke to them.
แล้วในขณะที่เขากำลังล้างอวนอยู่พระเยซูก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดกับพวกเขา
And Jesus tells them to launch out into the deep
พระเยซูก็เลยบอกให้เขาเนี่ยว่าให้เขาถอยเรือให้ลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
and throw down the net.
แล้วก็หย่อนอวนลงไปนะ
Now, they, the professionals knew <laughs> that that's not the right way to do it, and that's not the best time to do it.
ซึ่งชาวประมงมืออาชีพเขาก็จะรู้ว่าการที่จะมาหาปลาในช่วงเวลาแบบนี้หรือการที่จะถอยลึกลงไปในระดับนั้นเนี่ยคงไม่มีทางที่จะหาปลาได้ แน่
You know, they knew that. They were professionals.
คือเขารู้ไงเพราะมันเป็นอาชีพของ เขา
Now, notice what he says to Jesus
แต่ให้เรามาดูคำพูดที่เขาพูดกับพระ เยซูนะ
is, we have toiled all night and caught nothing.
บอกว่าเราเนี่ยได้ทอดอวนคืนยันรุ่งเลยนะ แต่ไม่ได้อะไรเลย
You know, they did it in their knowledge with all their strength.
คือเขาก็ทำตามความรู้ที่เขามีทำตามกำลังของเขา
But he says,
แต่เขาก็ยังบอกอี กว่า
he says one thing that we all have to learn from.
เขาก็ได้พูดอะไรบางอย่างเอาไว้ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยควรจะเรียนรู้จากเรื่อง นี้
He says, nevertheless, at your word, I will let down the net.
เขาบอกว่าเอาละแต่ข้าพระองค์ก็จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์
He, he knew professionally that this is not the best time to fish.
คือตามความรู้หรือว่าความชำนาญจากงานที่เคยทำเป็นประจำเนี่ย ก็รู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการจะไปหาปลา
But he said, all right, even though it's not, it's not logical to me, I will do it because you said it.
แต่เขาก็พูดออกมาเหมือนกับทำนองว่าต่อให้สิ่งที่พระเยซูแนะนำเนี่ยมันจะฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยก็ตาม แต่เอาละไหนๆเป็นคำพูดที่พระเยซูบอกไง ข้าพระองค์ก็จะทำตาม
And you, if you read the rest of the story, you know what happened.
และถ้าคุณอ่านเรื่องราวที่เหลือ คุณก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไร ขึ้น
They caught so much fish.
กลับกลายเป็นว่าเขาจับปลาได้มากมายเลยอ่ะ
The nets were, the net was almost bro- breaking.
ก็คืออวนเนี่ยแทบจะขาดเลยอ่ะ
They had to ask other fishermen to come and help.
แล้วก็จำเป็นต้องกวักมือเรียกเพื่อน ซึ่งเป็นชาวประมงคนอื่นเนี่ยมาเหมือนกับมาช่วยกันมาเอาปลาไปหน่อย
And when they loaded the boat with all the catch, the boat almost began to sink.
แล้วเวลาที่เขาเนี่ยก็ดึงอวนขึ้นมา เพราะว่ามันจะมีปลามากมายอยู่ในอวน มันทำให้เรือของเขาเกือบจะจมน้ำ เลย
You know, they caught more fish than their experience could do.
เขาจับปลาได้มากกว่าที่ประสบการณ์ของเขาสอนให้เขาทำ
It just blew <laughs> Simon's mind.
มันก็เลยยิ่งทำให้ซีโมนรู้สึกแปลกใจ มาก
That, that he, he knelt, you know, right before <laughs> Jesus.
เขาเลยจำเป็นต้องคุกเข่าลงต่อหน้าพระ เยซู
And he was amazed by this experience.
และเขาก็รู้สึกว่าตะลึงจริงๆเลยกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
You know, you have to ask the question, why did the Holy Spirit put this story in the Bible?
คุณก็ต้องตั้งคำถามด้วยนะว่า เอ๊ะ ทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงอยากจะใส่เรื่องราวตรงนี้ไว้ในพระคัมภีร์
What does catching fish have anything to do with our lives?
แล้วการมาจับปลาได้จำนวนมหาศาลขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราหรือเปล่า
What application is there?
แล้วการที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราเองเนี่ยมันตรงไหนจุดไหนล่ะ
Well, the Bible says
พระคัมภีร์บอก ว่า
that all scripture is given by the inspiration of God,
ข้อพระคัมภีร์ทุกตอนนั้นน่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก พระเจ้า
you know, to teach us.
เพื่อจะเป็นการสั่งสอน เรา
So this is a great lesson for us.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆสำหรับเราด้วย
And what is the lesson?
และบทเรียนตรงนี้คืออะไร
It's very simple, yet life transforming.
ก็เป็นบทเรียนง่ายๆเลยนะครับ แต่ก็เป็นความจริงที่เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของเราได้เลย
Don't just live by what you think you know.
อย่าดำเนินชีวิตหรือทำตามสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้
Don't let your future be determined by your past experiences.
อย่าปล่อยให้อนาคตของคุณจะต้องถูกกำหนดด้วยประสบการณ์ในอดีต
Don't be prideful in your own knowledge.
แล้วก็อย่าเย่อหยิ่งจองหองกับความรู้ของตัวเอง
Do what the Word of God tells you to do.
ทำอย่างที่ถ้อยคำของพระเจ้าบอกให้คุณทำ
Follow the instructions of the Word of God.
ทำตามคำสั่งสอนที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
And you will see supernatural results
แล้วคุณจะได้เห็นผลลัพธ์อย่างเหนือธรรมชาติ
more than your experience can,
มากกว่าที่ประสบการณ์ของคุณจะทำให้คุณได้
more than your logic can produce.
มากกว่าความคิดที่สมเหตุสมผลของคุณจะทำได้
It's the Word of God
แต่เป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
that is truly the wisdom of God
ที่นี่แหละเรียกว่าสติปัญญาของพระเจ้าอย่าง แท้จริง
that leads us into supernatural success.
แล้วก็จะนำเราไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่
One of the greatest challenges in our Christian life
ความน่าท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตคริสเตียนของเรา
is when our logic comes face to face with the Word of God.
ก็คือเมื่อตอนนี้เนี่ยความคิดที่มันสมเหตุสมผลของเราจะต้องมาเผชิญกับถ้อยคำของ พระเจ้า ละ
You know, we want everything to be logical before we step in.
เราอยากจะเหมือนเข้าใจทุกอย่างก่อน จะต้องมีเหตุมีผลก่อน เราถึงจะสามารถทำในสิ่งนั้น
And we don't want to obey the Word of God until it sounds logical.
แล้วเราก็เลยไม่อยากที่จะทำตามถ้อยคำของพระเจ้า ถ้าถ้อยคำฟังดูแล้วไม่สมเหตุสมผล เข้ากับความคิดของเรา
But you have to understand, God is beyond our logic.
แต่คุณต้องเข้าใจนะว่าพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่เหนือความคิดที่มีเหตุผลของเรา
God's Word is the highest authority.
ถ้อยคำของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของเราอยู่ แล้ว
Well, at least we have to be convinced by that as Christians.
อย่างน้อยๆเราเองในฐานะที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะต้องมีความมั่นใจในเรื่องนี้ ด้วย
You know, the, the scripture says a lot of things that are not logical.
พระคัมภีร์พูดเอาไว้เยอะมากเลย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับเหตุผลของเรา
For example,
ตัวอย่างเช่น
let the weak say, I'm strong.
ให้คนที่อ่อนแอบอกว่าฉันเข้มแข็ง
Now, does that sound logical? No.
มันฟังดูมีเหตุผลที่ดีไหม
<laughs>
มันดูไม่มีเหตุผลเลยนะ
The logical thing is let the weak say, I'm weak.
ถ้าเป็นเหตุผลที่ดีก็อาจจะบอกว่า เอ้า อ่อนแอก็ต้องบอกว่าฉันอ่อนแอสิ
But God's word says, let the weak say, I am strong.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าสอนเราว่าให้คนที่อ่อนแอบอกว่าตัวเองเข้มแข็ง
Why is that?
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้น
Because our strength is in God.
เพราะความเข้มแข็งของเราอยู่ในพระเจ้า ไง
Our strength comes from the Holy Spirit.
แล้วความเข้มแข็งของเราก็มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
We may feel weak in ourselves,
คือแน่นอนในตัวเราเองเรารู้สึกอ่อนแอ
but we have access to the strength of God.
แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรับเอาความเข้มแข็งของพระเจ้ามาใช้นี่
You know, uh, when we are sick,
เมื่อเรา ป่วย
we can say we are healed by our stripes,
เราก็สามารถประกาศออกมาว่า
by His stripes.
ด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์นั้นฉันหาย ดีแล้ว
That, that doesn't sound logical,
ตรงนี้มันก็ฟังดูไม่มีเหตุผลอีก
but it's the truth of the Word of God.
แต่มันก็คือความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
You see, the scripture teaches us
พระคัมภีร์เองได้สอนเราไว้
to walk by faith and not by sight.
ว่าให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็น
You know, that's against our logic.
อันนี้มันก็ไม่ตรงกันกับเหตุผลของเรา
You know, how do we walk by faith?
เราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้ยัง ไง
You know, how, if, if I don't see it, how can I believe it?
แล้วถ้าฉันไม่เห็นนะฉันจะเชื่อได้ยังไง ล่ะ
And yet the scripture says, walk by faith and not by sight.
แต่พระคัมภีร์ก็ยังบอกกับเราว่าให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็น
When the Word of God says, do this,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าบอกให้เราทำแบบ นี้
and we do it,
แล้วเราทำ ตาม
we see supernatural
เราก็จะเห็นผลลัพธ์อย่างเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นด้วย
When the Word of God says,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกว่า
be generous and give into the work of the gospel even when you are lacking,
จงมีใจกว้างขวางจงเป็นผู้ที่สนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐต่อให้ในขณะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังขัดสนอยู่ก็ตาม
I know that sounds not logical,
ผมรู้ว่าการพูดแบบนี้มันฟังดูไม่มีเหตุผลที่ดี เลย
but that's what the Word of God says.
แต่นั่นก็คือสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเรา ไว้
And we, and when you just do it because God said it,
แล้วถ้าคุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเพียงแค่ทำตามเพราะว่านี่คือถ้อยคำ พระเจ้า
you prepare yourself to see great results.
คุณเองกำลังเตรียมตัวของคุณที่จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกิด ขึ้น
And you know, this is the Christian life.
และนี่แหละก็คือชีวิตคริสเตียน
And what, what Peter says here
สิ่งที่เปโตรได้พูดเอาไว้ในข้อ นี้
is, is something so powerful for us, uh, uh, for each one of us.
ก็ ก็เป็นสิ่งที่มีพลังมากๆเลยสำหรับเราแต่ละคน
He says, nevertheless, at your word, I will let down the net.
เขาบอกว่าเอาล่ะถึงยังไงก็ตามเป็นเพราะพระองค์ได้ตรัสไว้ข้าพระองค์ก็จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์
May we live our life saying that.
ขอให้เราเองดำเนินชีวิตในการพูดแบบนี้กับพระเจ้าเสมอ
Lord, I don't understand fully with my mind.
บอกพระเจ้าลูกก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์บอกให้ลูกทำอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ
Lord, this is not the way my experience taught me.
และพระเจ้าตรงนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ลูกเคยทำมาในอดีตหรือว่าประสบการณ์ก็ไม่เคยสอนให้ทำอะไรแบบนี้เลย
You know, this is not how I learned in the university.
แล้วก็ไม่เคยได้เรียนวิธีการแบบนี้ที่พระองค์บอกจากมหาวิทยาลัยไหนเลยนะ
But because you said,
แต่เอาละเป็นเพราะพระองค์ได้พูดเอาไว้
I will do it.
ลูกก็จะทำตามแล้วกัน
And this simple surrender
การยอมจำนนแบบง่ายๆเนี้ย
will lead to amazing results.
ก็จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่มันมหัศจรรย์มาก
Not the man kind of result,
ไม่ได้เป็นผลลัพธ์ที่มนุษย์ผลิตขึ้นเอง
but the God kind of results.
แต่เป็นผลลัพธ์อย่างที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Thank you, Father, for your wisdom,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาของพระองค์
for teaching us your truth,
ที่พระองค์คอยสอนความจริงของพระองค์กับเรา เสมอ
so that we can live above our natural mind.
เพื่อที่เราเองจะสามารถดำเนินชีวิตเกินกว่าความคิดของเรา ได้
We can live by the revelation of your word.
และเราสามารถดำเนินชีวิตด้วยการเปิดเผยสำแดงที่มาจากถ้อยคำของพระองค์
Thank you for blessings today.
แล้วขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรของพระองค์ในวัน นี้
We love you. We honor you.
เรารักพระองค์เราถวายเกียรติแด่พระองค์พระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a great day. We will see you again.
ขอให้วันนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่